สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมวัดหน้าพระธาตุนะคะ ชื่อหรือชื่อเรียกอีกอย่างนึงว่าวัดตะคุนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่ของชาวอำเภอปักธงชัย สร้างขึ้นในพ.ศ. 2330 หรือในรัชกาลช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งอยู่หมู่ที่1 ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตั้งอยู่ข้างโบสถ์ใหม่ เป็นหลังดั้งเดิมที่มีมาครั้งสร้างวัดนะคะ ฐานโบสถ์มีลักษณะแอ่นโค้งที่ศัพท์ทางช่างเรียกว่า ตกท้องสำเภาหรือท้องช้างหรือท้องเชือก ซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ช่างนิยมทำกันในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา หรือต้นกรุงศรีอยุธยา รัตนโกสินทร์นะคะ ที่น่าสนใจคือส่วนของหลังคาซึ่งไม่มีช่อฟ้า ใบละกา หางหงส์เช่นโบสถ์ที่เห็นทั่วไป ซึ่งคล้ายศิลปกรรมพระราชนิยมในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในโบสถ์มีภาพเขียนซึ่งอยู่ในสภาพสมบูรณ์น่าชม เป็นภาพแสดงเรื่องราวต่างๆ เช่น ภาพชาดกตอนต่างๆนะคะ และมีภาพพระบท พระพุทธเจ้าทรงยืน ภาพการนมัสการรอยพระพุทธบาท ภาพพิธีศพหรืออสุกรรมฐาน สุภกรรมฐาน พระมาลัย นอกจากนี้ยังสอดแทรกวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยในอดีตมีภาพเขียนทางด้านนอก แต่ในปัจจุบันลบเลือนไปมากแล้ว เหลือเพียงบางส่วนที่เหนืออยู่ประตูทางด้านหน้านะคะ จะเลือนออกไปแล้วนะคะ อีกทั้งยังมีหอไตรกลางน้ำนะคะ ตั้งอยู่หน้าโบสถ์หลังเก่า หอไตรหลังนี้ยกพื้นสูงชั้นเดียวอยู่ตั้งอยู่ในสระน้ำมีลักษณะสถาปัตยกรรมของแบบเรือนไทยนะคะ หัวจั่ว หลังคาจั่ว ภาคกลาง ผนังอาคารเป็นแบบฝาปะกันปะกุล เหตุที่สร้างอยู่ในน้ำ เพราะหอไตรเป็นที่เก็บพระไตรปิฎก ตำราคัมภีร์โบราณซึ่งทำจากใบลานเป็นส่วนใหญ่ มอด มดปวกจึง มักจะเข้ามาแทะกัดกินทำให้เกิดความเสียหายคนโบราณจึงได้สร้างสระน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ต่างๆขึ้นไปทำลาย พระคัมภีร์เหล่านั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปหยิบใช้ก็จะมี สะพานพาดไปที่หัวกระไดขึ้นหอไตรเสร็จแล้วก็ยกออกปัจจุบันหอไตรนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตาม หน้าที่เดิมแล้วหอไตรหลังนี้มีภาพเขียนไว้ให้ชม ด้านนอกตั้งแต่ประตู ทางเข้าเป็นลายรดน้ำ ปิดทองส่วนตามผนังเป็นพระพุทธ ประวัติเทพชุมนุม ลายพุ่มข้าวบิน ก้านแย่งแม่พระธรณีซึ่งอยู่ในสภาพลบเลือนไปมากส่วนด้านในโต หอไตรเป็นเทพชุมชนดอกไม้ร่วงเป็นต้น พระธาตุ มีงานนมัสการวันขึ้น15ค่ำเดือน3อยู่หน้าโบสถ์หลังโบสถ์เก่า เป็นปูชนียสถานที่ชาวบ้านปักธงชัยให้ความเคารพศรัทธาตาม ประวัติของวัด ชาวบ้านซึ่งเป็นคนลาวที่อพยพจากเวียงจันทน์ได้ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน องค์พระธาตุมีทรงคล้าย พระธาตุเจดีย์ที่เคยเห็นในภาคอีสานนะคะคือธาตุพระธาตุเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนบน สูงเรียวขึ้นไปสอบเข้าหากันมีคล้ายดอกบัวนะคะจึงเรียกกันในศิลปะลาวว่าทรงบัวเหลี่ยม ซึ่งเป็นลักษณะของพระธาตุแบบพื้นลาว พื้นบ้านลาวนะคะก็มีแค่นี้นะคะฝากกันไว้ด้วยเนาะใครอยากชมก็ติดตามได้